เสียงอะไรตา ดูสิ ในออฟฟิศน่ะ ไม่ใช่โจรเหรอ
มันจะคนที่ไหนล่ะยาย นี่มันตี 2แล้วนะ สีคอมก็ไม่ดังเลย
ฮะ หรือว่าผีไซต์งานฝั่งโน้นตา
นั่น
นั่น
ไง
ไง ผีมันมาขโมยของกินจริงๆด้วยตาดูสินะ
เดี๋ยวข้าจะไปหลอกให้มันเผ่นเองนะยาย
ไม่ไหวแล้วง่วงนอน เมื่อไหร่จะได้คนมาช่วยวะเนี่ย กลับบ้านดึกขนาดนี้ เมียบ่นอีก
โธ่ นึกว่าใคร ช่างเอนี่เอง
ไอเราก็หลอนฟรีเลยตา ขาดวิศวกรแบบนี้ เราได้หลอนกันอีกหลายคืนตาเออ มาเถอะ
มาเถอะ
มาช่วยช่างเอหน่อย
มาช่วยช่างเอ
เออ